กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านคุ้ม ตำบลคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 ส.ราชวงศ์นะครับ บั้งที่ 2 ไพสีทองนะครับ บั้งที่ 3 ลูกชายผู้น้อยนะครับ บั้งที่ 4 กุ้งอีสานนะครับ บั้งที่ 5 จ.เจริญสุขนะครับ บั้งที่ 6 โกแก่มันทุกเม็ดนะครับ บั้งที่ 7 เพชรแสนแก้วนะครับ บั้งที่ 8 หนุ่มโล่งขวด บวกวังสันติสุข บ่ไล่วังสิไล่ไผนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ สิงห์คะนองนานะครับ บั้งที่ 10 เทพโจโฉนะครับ 11 กอดก้อนเมฆ 12 กันเจริญนะครับ 13 ตะวันเดียวบวกฟ้าเคียงตะวันนะครับ บั้งที่ 14 ป.ธนวัฒน์นะครับ 15 อ.เฉลิมพล 16 ลูกชายหล้า 17 บ้านสวนจิรายุ 18 จิเบิกฟ้า 19 ดงบังจุกใหม่นะครับ ตุลาการชุดบิ๊กนะครับ พ่อแดบวกพ่อสีโมงนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม น่าจะเป็นภาคสนาม มีค่าใช้จ่าย เข้าไปเบิ่งกันเอานะครับ ส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคย ตึกสีเขียวนะครับผม มาเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ลุงหลอดมักไผ่สีทองนะครับ อองลองเด้อน้องนะครับ และอีกบั้งหนึ่งลูกชายผู้น้อยนะครับ อีกบั้งกุ้งอีสานนะครับ แล้วก็ อ.เฉลิมพลนะครับ ลูกชายหล้านะครับ แล้วก็บ้านสวนจิรายุนะครับ แล้วก็จิเบิกฟ้านะครับผม ไอ้จินี่มันยังแพ้ไผมา ไอ้จินี่นะครับผม จุดมาหลายบั้งนะเด้ลุงหลอด เห็นกับมีแต่ผ่านตลอดนะครับผม ก็เลยมักนะครับผม รายการบั้งไฟก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อยู่ที่โชคที่หมานเท่านั้นแหละครับ ผู้ใดหมานผู้นั้นก็เข้าถืกกะหมาน เข้าบ่ถืกกะจังนะครับผม ความชอบส่วนตัวก็ให้ไปแล้วนะครับ ส่วนนะครับผม มาบั้งไฟที่เก่งๆก็มีเทพโจโฉนี่ก็บ่ธรรมดานะครับ เทพโจโฉ ดงบังยุคใหม่จั่งซี้นะ จ.เจริญสุข โกแก่นะครับ วังสันติสุขนะครับ แล้วก็ ส.ราชวงศ์สิก็บ่ธรรมดานะครับ บอกพี่บอกน้องเลยนะครับ ว่าหวานเจี๊ยบนะครับผม แต่ลุงหลอดติ๊กหลายยามใดมันมีแต่สีแดงนะครับ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ มักจั่งกิน บ่มักนั่งเบิ่งนะครับ ความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนนะครับผม เป็นข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผม คำเตือนห้ามเล่นการพนันนะจ๊ะสมาชิก หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ